โอเคครับก่อนก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็ ในวันนี้เราอยู่ในเกมจอมยุทธ์ถังซานนะครับส่วนตัวผมอยู่เซิร์ฟเวอร์35เซิร์ฟแรกนะครับนะก็ในคลิปนี้ผมจะมาปั้นทีมใหม่ให้ทุกคนดูนะครับว่าผมเล่นทีมไหนเนาะก็ก่อนอื่นเนี่ยผมขอแนะนำเลยแล้วกันว่าผมจะเล่นตัวอะไรมั่งนะครับนะก็ตัวที่1นะครับไต้มู่ไปเป็นแท้งตัวเดียวนะครับของทีมเนาะแล้วก็เป็น ปักเป้านะครับเป็น damage เนาะแล้วก็ตุกุป๋อเป็น damage กึ่ง sup แล้วกันเพราะว่าผมจะมาเอาวงแหวนที่8นะเพราะว่าวงแหวนที่8ก็คือเขาเขียนว่าถ้าสมมุติ ศัตรูที่ติดพิษอ่ะแล้วพันธมิตรหรือเราโจมตี พันธมิตรเราจะดูดเลือด 10% นะครับนะจาก damage ที่เราทำเนาะรวมตัวเขาด้วยนะครับ ถังซานผมเอามา CC นะครับนะเอามา CC เพื่อที่จะใช้ผ่านด่านปกติด่านล่าวงแหวนอะไรประมาณนี้คือผมคิดแล้วคิดอีกอยู่ว่าผมจะเอาเสียวอู่แทนดีไหมอะไรประมาณนี้เนาะก็แบบ ผมว่าในการใช้ในการ ล่าวงแหวนอ่ะบางทีมี damage เยอะแต่ว่าโดน skill บอสทีเดียวโป้งตายก็ไม่ไหวนะเพราะฉะนั้นเอาแค่ถังซานมา stun ก็คือเหลือแหล่แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวที่ผมเคยบอกในทุกคลิปเลยนะตัวระดับ R นะครับตัวนี้ นะตัวระดับ R ตัวนี้นะครับ ผมเอามาไว้เพื่อที่จะใช้ skill heal นะครับของตัวนี้เดี๋ยวผมไปให้ดู
悠悠海棠，
skill ตัวนี้เห็นไหมครับก็คือฟื้นฟูพันธมิตรทั้งหมดต่อเนื่องทุกวินาทีฟื้นฟูเป้าหมาย
点点香。
3.5% ต่อเนื่อง3วินาทีนะ3วิใช่ไหมแสดงว่า heal 3รอบใช่ไหมครับ ถ้าเทียบกับตัวของ ออสการ์ที่เป็นตัว heal เดี่ยว heal อยู่ 4.5% ของ HP สูงสุดของออก้าใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ยคือ heal
悠悠海棠，点点香。
35% นะก็ถือว่า ค่อนข้างแรงแล้วก็ วงแหวนของเขาพวกอันเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบบวกฟื้นฟูให้ทีมนะครับนะเมื่อเลือดตัวเองเหลือน้อยเมื่อเลือดพันธมิตรเหลือน้อยก็จะบวกฟื้นฟูเข้าไปก็คือ เอามาใช้ฟื้นฟูอย่างเดียวเลยข้อเสียของเขาคือเขาใส่ได้แค่5วงแหวนเพราะว่าตัวเขาเป็นตัวระดับ R นะครับ ก็คือข้อเสียของมันเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือมันตันที่เลเวล50เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะไม่สามารถอัพได้ผมจะต้องอัพตัวอื่นแทนนะครับผมเลยต้องเอาตัวนี้มาไว้ในตรง วิหารวิญญาณยุทธเพื่ออะไรเพื่อจะให้เขาได้ตัวของ เลเวลตามเลเวลทีมใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าผมอัพตัวเขาอ่ะมันจะตันที่50แล้วเลเวลทีมทั้งหมดอ่ะมันก็จะตันที่50ใช่ไหม ผมก็เลยต้องเอาตัวเขามาไว้ตรงนี้แล้วผมก็คิดว่าผมจะอัพตัวของถังซานนะครับแล้วก็ ไต้มู่ไปปักเป้าแล้วก็ตูกูป๋อแล้วอีกตัวหนึ่งที่ผมจะอัพอ่ะผมคิดว่าผมจะอัพตัวของ เสียวอู่นะครับเสียวอู่ระดับ SR เพื่อที่จะเอามาเป็นตัว damage นะครับเป็นตัว damage เดี่ยวเนาะตอนแรก
我家小五跳舞的舞。
ผมกำลังคิดว่าผมจะเอา พวก damage เดี่ยวเป็นตัวไหนดีวะเพราะว่ามันต้องใช้ไงครับต้องใช้เนาะผมก็เลยคิดว่าผมอัพเสียวอู่ดีกว่าเอามาเป็น damage ไปเลยเนาะ แล้วก็ตรงของวิหารวิญญาณยุทธอะผมคิดอยู่ว่าจะเอาตัวของ เบนจามาศออกนะครับตัวนี้เนาะเบนจามาศออกแล้วก็เอาตัวของจูจูชิงใส่เพราะว่าผมต้องการ buff ลดเกราะของจูจูชิง ในการตีบอส world ก็คือไอ้บอสตัวของ ปาวานใช่ไหมแล้วก็บอสต่างๆคือมันช่วยได้เผื่อเราปรับเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ไงคือมันแบบ มันไม่ค่อยมีประโยชน์มันเหมือนเป็น sup อะผมก็เลยแบบ support ผมมีตั้ง4ตัวแล้วผมก็เลยแบบไม่รู้จะเอามันมาอีกทำไมนะก็เลยว่าจะหา damage นะครับเนาะก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปอัพตัวละครให้ดูแล้วกัน นะว่าEXP ผมมี 320,000 ใช่ไหมผมจะเริ่มจากการอัพตัวของถังซานก่อนแล้วกัน ดูซิว่าจะได้ เลเวลเท่าไหร่กันนะครับน่าจะ60ทั้งทีมอยู่นะ แต่ผมต้องอัพตัวกูป๋อเป็น80แล้วก็อัพตัวของ ไต้มู่ไปต่อนะครับเพราะว่าไม่งั้นแบบโอเคผมทิ้งไว้แค่นี้เนาะ โอเคตูกูป๋อต่อ น่าจะติดกันที่เลเวล60กันหรือเปล่านี่คิดว่า เดี๋ยวผมมารีวิวใส่วงแหวนเพิ่มให้เลยนะครับ ว่าใส่วงแหวนไหนมั่งเนาะ โอเคทิ้งไว้แค่นี้เดี๋ยวผมอัพเซียวอู่ต่อนะ อัพเซียวอู่มาเป็น damage ตีบอสอีกตัวหนึ่งเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับเอามาเป็นตัวตีบอสอีกทีมหนึ่งไปเลย เผื่อได้สลับกันใช้นะครับเผื่อไอ้ด่านนี้ไม่ผ่านเอาตัวเสียวอู่มาแทนประมาณนี้
我家小五
เห็นไหมพอเราอัพเสียวอู่ปุ๊บพวกนี้มันก็จะเลเวลขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
跳舞的舞。
อ๋อแสดงว่าตัวนี้ก็คือเลเวล50แล้วถึงเราจะเอาไปใส่วิญญาณยุทธ ตัวของอันนั้นก็ตามแต่ว่ามันก็จะไม่เพิ่มเลเวลนะมันก็จะเลเวล50เฉยๆอ๋อโอเคเป็นอันว่าเข้าใจตรงกันนะครับว่า
我家小五
มันไม่เพิ่มเลเวลเนาะมันจะเพิ่มเลเวลแค่สุดตาม
跳舞的舞。
max ของตัวมันเองนะ โอเคเหลืออยู่20,000เหลืออยู่20,000นะครับ เหลืออยู่20,000ก็น่าจะทำอะไรไม่ได้นะผมกำลังคิดว่าผมต้องอัพ ไต้มู่ไปก่อน นะเดี๋ยวผมจะอัพไต้มู่ไป ต่อ เดี๋ยวต้องลองทำ rune ก่อนนะครับทำวงแหวนก่อนว่าจะสามารถไปได้ไกลแค่ไหน อ๋อเลขเทคนิคหนึ่งไอเทคนิคหนึ่งในการยัดวงแหวนนะครับก็คือให้กดตรงป้องกันนะครับแล้วก็กดเลือกทั้งหมดนะมันก็จะเสร็จทันที แค่นี้เลย ตอนนั้นผมไปนั่งรอนานผมก็เดี๋ยวผมแบบ เดี๋ยวเผื่อจะทำคลิปลงให้ดูเนาะตัวเนี้ยผมเล่นเป็น sup นะผมแบบเอา rune ตามนี้ก็ได้นะครับผมจะเล่นเป็น support นะผมจะเอาแม่นยำเข้าไปด้วยเพื่อให้ ตัวของ ตัวของปักเป้าตีโดนเนาะผมจะ อันนี้คือ ผมดูก่อน วงแหวน ผมจะเล่น ตุ๊กุป๋อเป็น damage ด้วยนะผมจะไม่เล่นแบบมันเป็น support หมดผมจะเอา แมงคามให้ ไอตัวถังห้าวไม่ใช่ถังห้าวสิถังซานแล้วกัน นะเดี๋ยวผมจะเอาตัวของตุ๊กุป๋อเป็นกึ่ง damage นะครับ เป็นตัวกึ่ง damage ไปเลยนะเล่นพวกนี้ คลิปฟอนใช่ไหม โอเคเดี๋ยวไปฟาร์มกัน จะเล่นเป็นทีม critical โอเคได้ 12,000 มา1ตัวแล้ว โอเค 10,000 อีกตัวหนึ่ง โอเค เอาก็แมงคามไม่ใช่แมงคาม แมงคามอยู่ไหนวะ แมงคาม เอามาลดเกาะให้ถังซานใช้ เพิ่มเลือดให้ทั้งทีม เพิ่มเลือดให้ทั้งทีม โอเค เพิ่มเกาะให้ทั้งทีม โอ้ 9,900 โอ้โห 10,000ให้น้อยโอเค 10,000แล้วก็เพิ่มโจมตี ผมจะเอาให้ตัวตุ๊กุป๋อมันเป็นกึ่ง damage นะครับ ทิฟฟอน ตัวนี้เมื่อทำ damage ลด critical โอเค อ้าวได้ยากจังอะ โอเค เอา ตัวตูกูปอก่อนเนาะโอ้ยผมลืมลิง ผมลืมใส่ลิงทุกรอบเลย ลิงต้องมีทุกตัวนะครับผมบอกไว้แล้วเนาะเพราะว่าลิงมัน the best อีกเดียวนะ ใช้ได้กับทุกตัว ถ้าไม่มีมันก็คือแพ้ได้เลย อ้าวเฮ้ย ได้ยากจังวะ โอเค 10,000 ต้องการ3อันน่ะ ฮัลโหล 9,000 โอเค 10,000 อีกอันนึง 11,000 โอเค ยัดลิงไปก่อนนะครับ ยัดลิงไปก่อน1 2 3ใช่ไหม โอเคยัดคี เลือดตีมิดบวกเลือดบวกคลิ อีก2อันเอาเป็น เดี๋ยวผมดู skill ตูปูปอก่อนว่ามันทำ damage แบบยังไง ทุก5วินาที มันนับ damage จากตัวของมันเองอ่ะ 50% ทุกๆวินาทีหลายๆ skill มากเลยนะครับเขาจะนับตาม damage เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ใส่วงแหวนไก่ว่ะเพราะว่ามันบวก damage แบบ pure ๆไปเลย บวก damage แบบ pure ๆ ไอ้กิฟฟอนอาจจะบวก damage เป็น damage ตีที่บวกขึ้นไปในการที่แบบเราตีปกติแล้วเขาเพิ่ม damage แต่ว่า skill อ่ะมันนับพลังโจมตีนะครับมันนับพลังโจมตีของเราอ่ะเป๊ะๆนะครับไม่ได้นับพลังโจมตีแบบพิเศษนะ อีกวงแหวนหนึ่ง ผมอยากได้ตัวนี้จระเข้ว่ะแต่เดี๋ยวฟาร์มไปถึงแล้วค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับ ใส่เป็นกริฟฟอนก็ได้นะ ผมว่าใส่เป็นบวกเกราะดีกว่าบวกเกราะหรือบวกเลือดดีวะ ผมก็ไม่อยากให้มันเป็น damage แบบ pure ๆจัดๆเลยนะไม่งั้นแบบ มันซับไม่ได้เดี๋ยวทีมก็ตายอีกเอาเป็นเกราะแล้วกันเอาเป็นเกราะใส่ทีมนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ6วงแหวนแล้วก็ไปทำ ตัว ถังซานต่อ อันนี้แล้วก็ นก แล้วเอา critical ต่อนะ ใส่คีต่อให้ไป3วงแหวน ใส่เป็นตัวของ ผมจะเอาเขาเป็นเหมือนกึ่ง support กึ่งตีให้ทีมนะครับนะให้ทีมแบบทำ damage ได้นี้ขึ้นก็คือผมจะใส่ตัวของ ผมมีคลีแล้วใช่ไหมอ๋อลืมหมีตัวนึงหมียังไงก็ต้องใส่นะหมีอ่ะ โอ้หมีไม่มี 10,000 ว่ะ ผม เป็นบ้านะครับผมต้องการให้มัน 10,000 ทั้งหมดนะ ประสาทนะโอเค 10,000 หมีต้องมีนะครับขาดหมีไม่ได้ทุกตัวนะต้องยัดหมีไม่งั้นตีมิดกันชิบหายวายวอดนะครับ โอเคคลิหมีแล้วใช่ไหม ผมจะไม่เอาเป็นสาย support นะผมจะเอาเป็นกึ่งตัวตีแบบลดเกราะให้เพื่อนตัวนี้ ตีแล้วลดเกราะให้เพื่อนจะไม่ stack นะครับจะไม่ทับซ้อนนะก็คือตีแล้วลดเกราะให้เพื่อน เพื่อนจะได้ตีโดนแรงขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของตัวนี้ โจมตีแล้วอัตรา critical ของเป้าหมายลดลงผมจะทำอย่างนี้เลย เอามันเป็นแบบ support นี้ไปเลยเดี๋ยวได้วงแหวนใหม่มาค่อย เอามาเพิ่มเติมนะครับ ก็คือนอกนั้นก็น่าจะใส่วงแหวนที่เป็นบวกเกราะให้ทั้งทีมบวกเลือดให้ทั้งทีมบวก damage ให้ทั้งทีมแล้วก็บวก นู่นนี่นั่นไปนะครับเนาะ อันนี้คือประมาณนี้ตัวนี้จะเอาเป็น sup อย่างเดียวเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องเล่นเลือดเหมือนกัน
点点香。
ใส่ได้5วงแหวนนะข้อเสียก็คือ ใส่ได้แค่5วงแหวน ต้องใส่เลือดด้วยไม่งั้นตัวเองก็ตายนะครับบอกเลย
点点香。
ต้องใส่เลือดใส่ลิงอย่างเงี้ยต้องเอาเข้าด้วยไม่งั้นโห โดนโจมตีหนักๆทีด้องเองนะครับ
悠悠海棠，点点香。
เป็น critical บวกทั้งทีม
悠悠海棠，点点香。
Critical บวกทั้งทีมแล้วก็หมี หมี ผมไม่ชอบผมต้องให้มัน 10,000 ทั้งหมด สาเป็น 10,000 วงแหวนแล้ว 9,000 10,000 โอเค
悠悠海棠，
ใส่หมีเข้าไป
点点香。
ต้องมีทุกทีมนะครับหมี
悠悠海棠，点点香。
อีกวงหนึ่ง ผมเล่นเป็นเพิ่มเกราะดีไหมหรือจะเพิ่มเลือดดี เอาเป็นเพิ่มเลือดดีกว่าเพราะว่ามีคนบวกเกราะให้แล้วนะครับก็คือเพิ่มเลือด 4,200 นะให้พันธมิตรทั้งหมดเนาะเพราะว่าตัวของ ตัวนี้มันเป็น damage แล้วใช่ไหมเราเล่นเป็น damage แบบสายลดเกราะนะครับเป็นกึ่งตัว support สายลดเกราะ defense ให้ทีมใช่ไหมตัวนี้ก็คือมีเกราะป้องกันแล้วเนาะผมจะเอาตัวของตัวนี้ยัดเลือดเข้าไป ขี้เกียจฟาร์มด้วยแหละ <laughs> ขี้เกียจไปฟาร์มบวกเกราะด้วยเอาเลือดแทนให้ไป
点点香。
โอเคตัวของตัวนี้กริฟฟอนโอเคเปลี่ยน ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ9วงแหวนเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทีมหลักของผมเดี๋ยวผมจะไปทำทีมรองที่ตีบอสอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวแต่ว่าผมลองทำทีมหลักให้ดูประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าทีมหลักผมเป็นยังไงเนาะก็คือตัวตู้ปออ่ะอันที่จริงอ่ะ มันจะต้องทำไปถึงวงแหวนที่8นะครับมันถึงดีเห็นไหมมันถึงแบบเพื่อนโจมตีแล้วเราจะฟื้นฟู HP 14% น่ะ มันต้องทำถึงวงแหวนที่8แต่ว่าถ้าแท้งยืนไม่ได้ ก็คือไม่มีประโยชน์ครับผมบอกเลยถ้าแท้งยืนไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นผมก็จะทำแท้งด้วยเหมือนกัน ยังไงก็ต้องทำแท้งด้วยอ่ะไม่งั้นแบบ บินเร็วเกินจริง อะไรนี่โอ้โหต้องเวล70ก่อนถึงทะลวงได้โอเค น่าจะต้องอัพเวลตัวแท้งนะครับไปก่อนเพื่อนชาวบ้านชาวเมืองเขานะ ไม่งั้นยืนไม่ได้อีกล่วงตายหายอีก โอเคเดี๋ยวผมขอใช้อันนี้ก่อนแล้วกันเอาสักเวล70ถึงไหม ไม่น่าถึงปะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยอีก10,000เหรอ โอเค ปึ๊บเข้ามาแล้วก็อัพ skill ต่อคือมันจะบวกเยอะมากนะพอข้ามขั้นแล้วเห็นไหมบวกตั้ง 16,000 นะ เดี๋ยวผมค่อยไปไล่อัพ skill ให้แต่ละตัวแล้วกัน
下最毒，为人心啊！
อัพให้ตัวฮิวก่อน
悠悠海棠，点点香。
ตัวนี้สูงสุดน่าจะถึงวงแหวนที่5เนาะเพราะว่าเขาเป็น ตัวอยู่ได้แค่เลเวล50ใช่ไหม เดี๋ยวทางซานค่อยอัพโอเคเดี๋ยวผมลองพาทีมนี้นะ ไปตีด่าน6ด่านด่าน 14/6 ใช่ไหม 14/6 เพราะว่าผมยังไม่ผ่านใช่ไหมครับ ตัวของด่าน 14/6 นะ เดี๋ยวผมลองเอามาลงดูแล้วกันว่าจะไปได้แค่ไหนนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันเพราะว่าคลิปนี้มันนานไปแล้วนะครับ17 ชั่วโมง17 นาทีแล้วเนาะก็โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับเอ้ยเดี๋ยวผมลืม เลยว่า ตัว support ตัวนี้มันต้องใส่อันนี้ครับ
悠悠海棠，点点香。
ผมลืมชิบหายแล้ว ตัวนี้เอาออกตัวนี้เอาออก มันต้องใส่เป็นตัวลิงตัวนี้ครับเอ้ยเกือบแล้ว เกือบ ผมก็ย้ำทุกคลิปนะว่าคือมันเหมาะกับวงแหวนฮิวหมู่ที่เป็นเมื่อใช้การฟื้นฟูแล้วมันจะฮิวเพิ่มขึ้นใช่ไหมลิงตัวนี้นี่เห็นไหมเมื่อปล่อย skill ประเภทรักษาจะฟื้นฟู HP เป้าหมายทุกวินาทีต่อเนื่อง5วิใช่ไหมแล้วผมก็เสือกโง่ไม่เอา มันต้องเปลี่ยนเพื่อให้มันแบบฟื้นฟูฮิวหมูใช่ไหมแล้วมันก็ติดฟื้นฟูของ stack ของตัวนี้เข้าไปด้วยอีกทีนึง ผมก็ว่าอยู่ลืมอะไรวะ
悠悠海棠，
แม่งลืมอะไรอ๋อลืมบักลิง
点点香。
ก็เลยแบบโอ้โหเกือบไปแล้วนะเกือบไปแล้วเห็นไหมมันฮิวค่อนข้างน้อยนะแต่ผมเอา stack heal 5วิแค่นั้นเองนะครับ เอามาใส่ให้ ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ นะครับ ไม่ต้องเอาเลือดให้ทั้งทีมหรอก เอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวมารอดูคลิปหน้าเดี๋ยวผมอัพ status ให้ดูก่อนด้วยเนาะก็คือตัวของไต้มู่ไปผมอัพเป็นพรสวรรค์เป็นแท้งหมดนะครับ แล้วก็ปักเป้าผมอัพเป็น damage pure นะ แล้วก็ตัวของถังซาน ผมน่าจะต้องอัพชำนาญเพราะว่าเราต้องเอามาขังเพื่อไม่ให้วืดนะครับเอามาใช้ skill อ่ะเพราะว่า skill มันมีมิดนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องควรที่จะอัพมาเพราะว่าเราเอาถังซานมาแค่หวังแค่อย่างเดียวคือ ขังมันให้ได้แค่นั้นเองนะครับตัวของรักษา
溜溜海棠，
ถามว่าเอาอันไหนไม่ต้องเอาอันไหนครับเอาร่างกายไปเลยเพราะว่าเราขอแค่อย่างเดียวครับยืนให้ได้ไม่ตายก็พอเพราะฉะนั้นอัพไปแล้วก็ตัวตูกูป๋อ
点点香。
人心耳。
ผมว่าอัพพลังหมดลองดูเพราะว่าส่วนตัวผมยังไม่ได้ทดสอบเดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับ ว่าพิษของตูกูป๋ออ่ะผมเห็นคนเซิร์ฟจีนเขาบอกว่า พิษของตูกูป๋อมันไม่มีทางมิดนะมันไม่มีโอกาสมิดเลยคือถึงการโจมตีของตูกูป๋อจะมิดแต่พิษของมันไม่มิด แต่ว่าผมลองดูปักเป้าแล้วอ่ะผมนึกว่าปักเป้าพิษมันจะไม่มิดเหมือนกัน มันไม่มิดเฉพาะแค่ถ้าเปิดตัวมันวงแหวน5นะแต่ว่าพิษอย่างอื่นของมันที่เป็น skill ulti หรือว่าเป็น skill ของร่างจริงวิญญาณยุทธอ่ะคือถ้าใช้ไม่โดนศัตรูอ่ะ แล้วขึ้นมิดอ่ะมันไม่ติดพิษนะเว้ยผมแบบเอ้ย เออว่ะแสดงว่า2ตัวนี้มันค่อนข้างแตกต่างกันเดี๋ยวผมทำคลิปแยก พิสูจน์ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันว่า2ตัวนี้มีความแตกต่างกันยังไงเนาะถึงจะเป็นสายพิษเหมือนกันใช่ไหม ผมเลยอัพ damage ให้มันก่อนนะเผื่อ skill มันไม่มีมิดเนาะก็จะได้แบบ ติดพิษแรงๆนะครับเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้จบจริงๆแล้วนะครับก็สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ